สวัสดีครับ วันสุดท้ายของปี63นะครับ จงแกจะถึง1,000 คนแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปหาอะไรกินกันปีไหมเดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรกินนะครับ ไปเลย
ไม่หรอก อันขึ้นมา
ไม่ครบยุคเอ
ได้เบียร์ไหม
ได้เลย
โอ้
เบียร์ยังไงยุคเดียวที่ตั้งเลยนะ
ปลายางครับปลาอบครับปลาอบตั้ง
เอาว่าลงมาลงตั้ม
เนี่ยปันเนี้ย
ไม่ใช่
เอาว่านู้เอาว่า
ปันเนี้ย
เออ ลงไปนี้แกมันล้นนึง เออลงไปนี้
ปันเนี้ย
มีหมูย่างกันนะ
อะไรครับน้อง อยากเข้ามาอยากเข้ามาทำร้านเลยนะ ทำร้าน
กินน้ำกันที่น้ำ
ปลาลูกปลา
ดีจ้ะดีจ้ะ กับหมูอบตั้ง ปลานี่น่าเย็นมั้งจัง
หนักไม่ จะไม่ลาบไปเป็นไม่รู้กี่เดือนแล้ว
มีหุ่นมีขนมจีน
มันมีนมจีนมีแกงมีปลา
มีปัด
นะ อ๋อ
เมี่ยงปลาครับเมี่ยงปลา น้ำจิ้มตัวมานี่
ได้ละ
เอาเม็ดนี่
อันได้เร็ว
แกงไก่เขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่
หลังตู้เร็ว
กินนะ
ได้ด้วย
ไม่กินนะ
นี่ในปะนี่ร้อยเปียกปะนี่เลย
ได้คลิปนี่
ฮะ ได้ในปะนี่นี่
อร่อยมาก หนูซ่าหนูซ่าอร่อยมาก
ทำได้ อู้ ปะนี่ได้ร้อยนี่ปลา
ไม่พักนะ
นี่นะครับปลาอบตั้งกับ
เอาตั้งเมี่ยง
ตั้มเมี่ยงกับ
เอาเนี่ยตัวจะเดี๋ยวตัวไหนก็
โอ้ที่ทั่วกันไหม
ตัวมันเลย
เดี๋ยวพ่อไอ้
ไม่เน้นไม่ดีนะคะ เน้นแต่ปลา
ไปเป็นโคนเลยไปเป็นโคนเลยไปปลา
ไปเลยก็ได้เลยเป็นโต๊ะ
เลื่อนกันเลย
ไปหายเลย
ร้อยแบบนี้เลย
วายโอนไปไหนนะนี่
อันนั้นหนูกินนั่นน่ะ
นั่นเลยกินไปนั่นเลยใส่น้ำจิ้ม
เอา ยัดเลย
เลยเยอะจัง
ใส่น้ำจิ้มไม่มา
อร่อย
อร่อย เฮ้ยเกินใหญ่
ร่วมไหมครับร่วมไหมครับร่วมไหมครับ
กดไลค์กดไลค์
เลยก็เยอะเยอะไม่ก้าว
เลยดิ
ปาน
เต็มปากเลย
เต็มคำ
เหลือไม่ได้เลยเต็มปาก
เฮ้ยเลยวันนั้นดี
โอ้โห เอาไม้ให้ไอออนทุบตักดุนดิ จัดการที่ไอ้กอบมึง
นู่น มานู่น
ลำลาลำลาลำลา ลำลาไทยเกต
ไอ้ตึงไม่ได้น่าเรียบร้อยนะ
เราใจ
ไป
เราใจ ไม่เอาไว้ได้อะ
ไม่เอาเลย
อันนี้นั่งอันนี้มันมาต่อย
นี่ร้อยขาดไอ้พวกนั้นเลยไม่เชื่อ
นี่ผมลองจิ้มจิ้มเลย
จิ้มเล่แต่วัดร้อยวัดดีร้านร้าน
มึงหนังเลยมู่น้ำลายย้อยเลยถึง
จิ้มไม่กินอะไรจ้ะ เออเออเนี่ยร้อย ไม่เอา เอา กินจ้ะ
ว่ารู้
กินไปได้มาเองนะ
เฮ้ยจัง แต่หลุดปุ๊บหมึกกินนี่
อะไรมัน เอา ตีก่อน
นี่เลย
รวมกันได้
คำเยอะๆ
ทำอย่าเหล็กลองทำเจ้ยนี่ ทำเหล็กเจ้ย
นี่หมูครับ
ของเจ
อร่อย ไปนอนนะ อ้าย
ไอ้ก็ปนังไอ้ดีเลยไม่ต้องชนนั่นนะ
คำเดียวไม่มีปากนู้
แต่มือชูมือกดไลค์กด
อร่อย
ดู
เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวไปลาฟังมันว่ามันแบบปรึกษาเป็นยังไงไม่รู้ บอกมันมัด มันบอกมัดแต่พอของมันนั่น มันขายรถเองปล่อยไป มันใช้ไม่ได้
เบอร์ที่จุดดังอาจจะดังมาได้นะคุณเล่เป็นล้านวิวเลยเพื่อ กินนี่ เลยเพื่อเลยยางไปเลย
ดีมากที่เปิด ออกมาได้สักเดือนไหนมึงผมมาเล่อะไรนิ่งเปียข้างใต้ จริงดิ ถึงไม่กินเลย
ถึงรบมันแล่ถึงมายัดมันกินไม่ได้
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมนี่หมูย่างครับ น้ำจิ้มอร่อยมากนะครับ นี่ครับ
มันเดินนะเดี๋ยวจะได้ปล่อยมันเดินไหน
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
เนื้อนุ่มมากครับ
อร่อยเปล่าครับ
อร่อยมากครับ
เรื่องไม่โรนที่
ไป
ช่วงจุลมุนครับตอนนี้
จะกินนั่งมันนุ่ม
นู่นใจหมูย่างหนูกันเว็บ
นี่ครับ น่าอร่อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ
กำมาตาย
อร่อย
สุด
อร่อย
ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ กินเลี้ยงปีใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ลาไปก่อนครับ